เอา
นอนลงเนี่ย
มึงอย่าเอามือไปกวาดมึงได้นะซักลงมาก่อนนะ
โอ้โหระเบิด
ซักมาก่อน
ระเบิด
ฮะชูมือ
ซูมซาเตะ
เมน
วิธีตัดทุเรียนมึงดูด้วย ตัด
ไปนี่แล้วกัน กงไม่ดีวะ
อุ้ยสั้นอุ้ยสั้นสั้นสั้น ดูได้อย่าให้เจ้าหลงก่อนนะอย่าให้เจ้าหลงก่อน แล้วตัดดูนี่ผมรับได้พี่
ได้ตัดสีข้าม
สีสั้นเหรอสีสั้นครับ
วิ่งเลย
แหมมันสั้นยินได้ติ๊ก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 
มันตัดแต่ตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าหมดก๊อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ในของอัน
ห้านาที
เดี๋ยวบอก อยู่ใน ครับ หนังบานต้ม เอาเอา
ตัดไปดูนะ
เอา
ตรงเลยนะ
ตรงเลย
เอา
นอนจ้ะ
นอนนะ นานอยู่
เอา
โหลนี่ยังนี่
ไปแล้วตรงตรงเลย
เอานะ
เอา
วิชามาเว้ยวิชามาเว้ย
เริ่มมาของเริ่มขึ้น เอา
โหนี่นะ
ตรงเลย
เอา
เอา ไม่ดังเลย ไม่มีแช่ เอา
เป็นอย่างนี้นะ
เอา
ตรงนะ
เอา
นี่ถ้ามีเปี้ยดังมันมือเลยนี่ นั่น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 มาเลยวิชามาเลย
เอา
เอานะ
เอา
นอน
นอนสิ
นอนตุ้มตุ้มย่าไม่ตุ้มมันแรงนุ่งไหม
เอา เอาใหญ่ เอา
นอนนอนลงเนี่ยนะตอนมาดู
โอ้ เอา
มันนั่งข้างนี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นั่นเลย
เอา
จัดไปสามเรื่องแล้วเนี่ย
ตรงนี้ล็อกไปได้ นี่กันละ หมด ฮะ เอา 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 โยกครับโยกกันมาแล้วนี้ เอา เอา
พ่อ พ่อ พ่อ
เอา ส่งตรงเลยส่งตรงเลย เอา ส่งตรงเลย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน ส่งตรงเลย เอา อยู่ไหนอยู่ไหน เลยเอา เอาหน้าเอา เอา ลูกเอาไว้ยังอ่ะ เอา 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 หน้าเอา เดี๋ยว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  แป๊บ เอา เดี๋ยว ดูดูเราหน้า เอา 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 เล็กเลยครับ
รอบคน งานเลย กันนานัว
ตอนนี้แบกิวเขาได้ขึ้นต้นทุเรียนนะครับ
เอาไปเอาไปไปก่อน
ตอนนี้เขาได้นั่งบนกิ่งนะครับ กิ่งเล็กนะครับ อันนี้เขาหาสัตว์ป่าครับเพื่อที่จะมากินนะครับ
มีมั้ง
อยู่มันดิ้งเกียวเลยครับ
นี่งานอูตัน อาราอูตันขึ้น จังหวะนี้เขาได้ทำการ ทำไมไม่รู้โอ้ นี่คือผู้รอดชีวิตทุเรียน
นี่คือสายน้ำแห่งประเทศไทย
นี่คือแบกิว
น้ำอเมซอน
นี่คือแบกิวประเทศไทย
จังอเมซอน
จากแม่น้ำอเมซอน
และเราก็
บ่อเต้าเต็ด เขากำลังหาสัตว์ป่าอยู่ แล้วเขาก็เจอกับหมอนข้างเต็มเม็ดเลยครับ เฮ้ยเขากำลังจับกินอย่างแม่นยำ ตอนนี้ผู้รับเขานั่งอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเขากำลังจะรับนะครับโอ้โห
โอ้น่ะ ลงรู้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกข้างก่อนลูกเออลูกข้างลูกใหญ่เออนี่ตานี่ลายมือดิ
โอ้ย
ลายมือเขาลูกบนนะ โอ้กับลูกแต่เดียว
โอ้กับลูกแต่เดียว
ไม่
หมาปลานี่มา น้องออกมาเร็วน้อง
ไม่มากวิธีน้ำปุ้ง
น้องไปอยู่ไกลนู่นไป
อยู่อยู่ไปอยู่ลงไป
มาเทก่อนตากล้อง
เฮ้ยอยู่เบบีนี่
อะไรเดี๋ยวมันได้เลย
วันนี้เรามาจะเข้า
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าให้ ตอนนี้เขากำลังเลือกนะครับเลือกสปา
ดูนี่นะ ลูกข้างนะ
เขาตัดไปเขาก็จะตัดหัวข้างนะครับ
เอาเลยเอา
ให้ตายคือพระเจ้ารับได้ไง
อ่ะขาสวยเว้ย
ให้ตายคือพระเจ้ารับได้ไง ให้ตายซาร่า
เอาโหมัน ติดไอ้โต๊ะลูล้างไอ้ไอ้คนลูล้างนี่ได้ไหม
ตอนนี้เขาจะรับอีลูกนะครับ
ลูเล็กลูน้อยก็ไอ้ล้วนเนี่ยเอาลูไม่แก่ พลักพลักพลักเลยดิเอออะไรเอา
โอ้พระเจ้าโจทย์มาอีกแล้ว
ว้าย
มันได้ยังไงซาร่า
ลูอะไรอะไรลูกเล็ก
ปีเตอร์มาได้ไงปีเตอร์
อะไร เออ
กูดได้เหน็บอยู่ที่กระเป๋าไว้
กูจะมีกระเป๋า จะไปกินกลางวัน
บ้าบ้า
เข้าใจ
อะไร
ยังมาท่ายกูอ่ะ
นี่เขาได้เลือกกิวครับ หาสปาเจอครับ เบกิว
น่ะ
เดี๋ยวไปรับตับดับ ลูกล่างลูกใหญ่ไปเกี้ยล่างตาย
ตอนนี้เบกิวเขากำลังจะลงต้นไม้เออ ตรงนู้นฝั่งนู้นเขากำลังจะล็อกล้อเออยกล็อกล้อ
อ่ะอ๊อดเราไปขึ้นของลูกกันไป เป็นเก่งมัน เป็นคนเก่ง
เอาเดี๋ยวเร็ว เอาเอา เอา
หัวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวก็มา
เอา
โอ้เจ็บหอม กับพ่อสิ
ตัวนี้แบกิวเขาได้ตัดทุเรียน
อะไรไหม
เมาเหมือนกันเมาแล้วคืนนี้เจอกัน
ถ้าเดี๋ยวไปชวนเดี๋ยวเช้าไปชวนเดินเดินออกก็กินอ่ะ เดินด้วยมันวันนี้เดินอ่ะอ๋อถามไอ้นี่พี่เราเดินบ้าง เดินแล้วก่อนดุดิกดุดิก
สวยเนาะ
ยึดตังค์ยึดตังค์ยึดตังค์ ไม่ได้ไม่ได้ได้เลย
บนอีกแล้ว นี่นี่โหลดเท่าไหร่นี่
ร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่สิบ
อืม ผมซื้อสักครึ่งขีดเลย
นี่สามโล
อืม
สามร้อยหกสิบบาทต่อลูก
พันกว่าลูก
พันกว่าลูก นี่ครับเจ้าของสวน
ผมสวนครับรวยครับวันนี้
นู่นเจ้าของสวน
ไหนอ่ะ
คืนนี้เตรียมเตรียมปล้นเจ้าของสวนเลยนะ
อันนี้มือตัดว่าตัดมือเองครับ
แค่ตัดทุเรียนทำเด็
ตัดมือไปแล้ว
มีดีไปไหม
แรกเลย
อันนี้เจ๊ใหญ่
ไหนครับ อ๋อ นี่เจ๊ใหญ่เหรอ
เจ๊ใหญ่สั่งงาน
อ๋อ
เนี่ยเขาหล่อด่าอร่อย
หัวเราะงาน กิโล
อร่อยจังครับ
นี่พาไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
หลังสวนค่ะ
หลังสวน
ของโลกเองค่ะ
ตรงไหนวะ
เนื้อหลังสวนครับอยู่หลังเขา
อยู่หลังเขาไหม
มัน
ไปเลย
อยู่หลังครัวนี่
ไปเลยกัน
มีงานที่ไหนสั่งเจ๊ติดต่อเจ๊ได้นะ
ได้ได้ได้
ที่มาที่ไปนี่ครับเดี๋ยวเกษตรตาม
ของผมของผมเหมาไหมครับ มีอยู่สามลูก
แกตัดหมด
ถามที่อยู่เดี๋ยวเกษตรมันจะรู้เห็นไหม
มีอยู่สามลูก
ไม่แก่ไม่ตัดเอ้
มาเลยครับสามลำ ลำละลูก
ลำละลูก
ไม่ไม่หล่นห้ามโทรตาม
งานอะไรสาย
ตัดสายขาย
เฮ้ยไม่ใช่เก่ง
ทีมงานแล้วนะ
ตัดสายขายสว่าง
อ๋อ
เนี่ยเที่ยงธรรม
ตัดตัดสายสายไฟใช่ไหม
สายสว่าง
อ๋อ
โรงเรียนโรงงานที่ทำ
กว่าจะได้ขายหมูเลยค่ะ
ทีมงานเที่ยงทำ
อ๋อเที่ยงทำไม่เที่ยงไม่ทำนะ
ไม่เที่ยงไปทำ
เหมือนผมเลยทีมงานผม
เจ๊หนูเฮียศักดิ์ ไม่ยอม
เออ
ทีมงานผม
กูเริ่มยอมแล้ว
ไม่เที่ยงมันไม่ทำ
เที่ยงไปทำเนี่ยได้ได้เที่ยงทำอย่างนี้ทำไง ไม่เที่ยงไปทำอ่ะ ทำได้จะไปจะไปเตะกัน
ใจเย็นนะเราอะ <laughs> ก็เรียนรู้ที่
มีเล็กมั่ง
เดี๋ยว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  แล้วก็ไม่ได้ยิน
ก็เรียนรู้ที่
อ๋อได้ได้เอาเลย
นี่ครับ
พอลูกพอ พอไหม
นี่พอ นี่ครับเจ๊ก็ใจดีครับก็แจกทุเรียนหนึ่งลูกครับ
พอไหมเราทุน
ฮะ พอ
ว่าโดนตัวค่ายไหม
อุ้ย <laughs> พอขายด้วย
ไอ้พวกการนี่ทีดิ
มันหยอดได้ตลอดไหม ธรรมดา
นี่นะไอ้นอน
เปลี่ยนอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห น่าเสียดายหนอนซะแล้ว
เนี่ย
เนี่ย
ไปต้อง
ไหนโค้ง เนี่ยปุ๋ย
อ๋อเลยแล้วกู แต่ที่หลังจ้ะ
อยู่สูงนะ
ฟะดิ จับตาย
ผมเหรอ
อืม จะได้ อันนี้
สวยที่
สอนไม่จำนะเรา
เขาให้ครับ
ทำทำวันเป็นวันอ่ะ
เขาให้แกไปกินครับ
เอา
โอ้ยอย่ากลับมานั้นที่
ตัดไปเอาตัด
เออ
อ่า
นี่ไงตอนนี้ก็ช่วยนะตอนนี้ก็กี่บาทก็ไม่รู้
เป็นเราบาทอยู่
เอาจังจัง จัง
ฮะ
จัดไป
เจ๊ใจดีมากเลยนี่ให้สองลูกเลย
น้องต้อยรถมา จี้ให้กี่ไหลลูกเนี่ย
เจ๊ให้สองลูกครับ
เจ๊มีฝากคนท้องไหมครับ
มีฝากคนท้องด้วย
จี้
ฝากคนท้องลูกไหม
อืม
ท้องอะไร
เดี๋ยวพากลับบ้าน เดี๋ยวพาไปกิน
ท้องอะไรรู้ ไม่กูอะไรมันอยู่บนที่คนสอบเลย
ลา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  โอ้ยลา ลาลาโยนเรียนค่าค่าลังยกแล้ว อุ้ยอุ้ยค่าลังลืมยกกันแล้ว
ยกเลยยก
เออ
ลูกเบอร์
ไอ้นั่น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 
เออ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เออ อ่าไม่ไม่ตักเพียงเลย
ได้ตั้งเพลงก็ได้
รู้ว่าอย่างไม่กี่เก้งเลยอ่ะอย่างหกอย่างสิบแปดเก้งนี่
โอ้ย
นั่นนี่ตะเกมไหม
สัง
อย่างสิบแปดเก้งเลยอ่ะ
สังเกต สังเกตขาหลังสังเกตขาหลัง
อืม
สังเกตขาด้วย
โอ้ยสังเกตขาหลังขาหลังเริ่มยุกแล้ว นี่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 
อ๋อนี่ตัวนี้
โอ้ย
แอดแอดมันไปรับมา
โอ้ยโอ้ยดีๆหน่อยพี่ท่าน
อุ้ย
พี่ท่านอย่าให้หลุดมือนะพี่ท่าน
ผู้หญิงไงเกี่ยวกับผู้ชาย
เอาไอ้เป๊ะๆทุกลูกเลยพี่ท่าน
อุ้ย
น่าอร่อยเลยเนาะ
รองเท้ารองเท้าใกล้จะหลุดแล้ว
โอ้เลย
นี่ก็ตีตื้อ
เอ้ยเริ่มหอบแล้ว
ก็ตีบื้อ
ต้องใจส่งเลย
กุดช่องเลยถึงเกลือดู
ยังกินไอ้ไอ้
ดูดูรองเท้ารองเท้าได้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 
เหมือนไปตีน้ำมู
เอามาเลยมาเลยมาเลย
เอา
เอ
เอาเลยเอามาเลย
อ อุ้ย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 
ยกมาเลย
ไอ้ไอ้ไล่จมูกแดงๆกันเลือดไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มือเมียวมือมือ
เออ
ได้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 
ข้างซ้ายก็ได้นะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อุ
พี่นินหลวงหลวงเจ้า
้ยอุ้ย
ไอ้ร้อยไอ้
อุ้ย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 
นู่นหันแบบนู่นนี่แต่ลูก อ่า
โอ้ย โดด โดดหมดตั้งสองล้อแล้ว
เนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่กับไอ้เนี่ยเอ็กเอ็กเอ็กตับนู้นนี่ เกลนเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนผมดังอยู่กับทีมเนี้ยทีเนี้ย
แต่ว่ายับเหนื่อยตรงเลย กี่เม็ดแล้วนะโอ้ยัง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  นอนช่วยด้วยช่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 วย โอ้โห
ฮะ ช่วงนี้มันไม่น่าเล่นเหมือนยุค ซี จี จี แล้วนะ ช่วงนี้ก็เน้นอัดตัวไปอายุโอเคแล้วนะ ไม่อัดตัวเปือนรองรองอัดตัวละ
อืมหืม
ไอ้ยายได้รู้ปะดิ
อืมใช่อัดตัว
มัน อยู่รถไหมส่งมือส่งมือ อ๋อถ้าไม่รถส่งมือเลยโอ้โหอยู่ช่วย
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวคืนนี้บอกตัดยางไม่รอด
นะครับตอนนี้มา
เออตัดยาง
มาลาโก้กำลังอยู่เรียนอยู่นะครับ ลาเบสนั้นคือลาไปแล้วไม่เอาแล้ว มาตมานี่แล้วนะมาลาโก้ ลาเบสลาบแล้วไม่ได้เลย นน เออโอ้ย อย่างอีกสามสี่ตันนะพี่เล็กนะ สามสี่ตัน
เนื้อตามตรงกัน
เรียนเยอะแยะหมดเลย
อ๋อนี่เต้นใช่ไหม โอ้ โอเด
อืม
โอ้อะไรจะปั่นวะ
อ่ะดีมันนั่งกับเรา แต่นี่โอ้ผ่านผ่านผ่านพี่เล็กผ่าน
คิวเดสองจุดเจ็ดสิบแปด
อะดอง
คิวเดสคิวด้านเลียวเป็ดคิวคิวเดเล่
โอ้โห
ผมสองจุดสิบสองเลยลดเลย
อืมโย
อืม
โอ้ยเก่งสวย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 โยนสวยมากเลย
ตก
แต่ลองไอ้กูวิดี
แล้วนี่ลูกอุ้ยดอกคำใต้
บิดไหมดิบิดไปเออเออ
เออ
ตรงนี้ดิ
คิวเดสแรงแรงเยอะใช่ไหม
ดอกคำใต้
อืม